ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่อง แจ็คสามัญชนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่ฟาร์มคือเก่าครับผมพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ถ่ายพยาธิให้หมูกันครับผม ด้วย ผักสมุนไพรนะครับ ที่สามารถหาได้ง่ายนะครับ คือกฐินนะฮะ ให้กินเป็นยาถ่ายพยาธินะครับ เป็นหยังเขาจังบ่ให้ฉีดยาถ่ายพยาธิหยังคือ สัตว์ทั่วไป ปัญหาก็คือ หมูป่านี่บ่สามารถสิจับได้นะครับ สำหรับลางฟาร์ม หรือลางฟาร์มจับได้แต่ว่า เราบ่สามารถฉีดยาได้คือหมูทั่วไปนะครับ ด้วยหนังเพิ่นหนาแล้วก็เข้าใกล้ยากรวมทั้ง เป็นอันตรายต่อผู้ที่เข้าใกล้นำนะครับ จึงบ่นิยมให้ยาถ่ายพยาธิหรือว่าฉีดยาถ่ายพยาธินะครับ สินิยมให้เป็นสมุนไพรมากกว่านะครับ ให้เขากินนะฮะ ผมจะให้กินในช่วงแลงนะครับ ให้กินในอาทิตย์หนึ่งเทื่อหนึ่งหรือว่า2อาทิตย์เทื่อหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าผู้ใดมีหลายก็ให้กิน ตามสมควรนะครับ เขาสิกินทั้งหน่วยทั้งหยังเลยนะครับสิกินทั้งผลฮะ ตอนนี้ยังบ่ทันให้กินอาหารนะครับจะให้กินเป็นยาถ่ายก่อนนะครับ ยาถ่ายพยาธิก่อนนะครับ เกลี้ยงนะครับบ่มีเหลือนะครับสำหรับ อาหาร ที่ให้เป็นยาถ่ายนะครับสิให้เป็นกฐินนะครับต้นกฐินนะฮะ บ่มีเหลือนะครับ ท่านได้ตัดหญ้านะครับเอาหญ้ามาให้กินไก่นะครับพวกหญ้าธรรมดานะครับ พวกเศษวัชพืชนะครับโยนลงเลยครับ บ่เหลือครับ เป็นตัวกำจัดวัชพืชได้ ดีเลยนะฮะ ผู้ใดปลูกผักหยังนะครับ ขยะในครัวเรือนนี่บ่มีเหลือนะครับ บ่เคยได้ถิ่มนะครับตั้งแต่เลี้ยงหมูป่ามานะครับผมบ่เคย นำเศษผักเศษหยังถิ่มเบิดเลยนะครับ พวกเศษน้ำมันที่มันเหลือนะครับ มาต้มใส่กันนะครับ น้ำมันหลังจากเฮ็ดอาหารแล้วนะครับล้างกระทะจั่งซี้นะฮะ เราสามารถนำมาให้หมูกินได้นะครับ ในอัตราส่วนที่ พอดีนะฮะ เพิ่มความหอมให้กับ อาหารที่เรา ให้หมูป่ากินนะฮะ ทนต่อโรคนะครับ ในช่วงหน้าฝนนี่ผมแนะนำให้พี่น้องนะครับเฮ็ด ที่กันฝนที่หลบฝนหลบแดดไว้ให้หมูนะครับ มันก็อาจสิบ่สบายคือคนนะครับบ่สบายรักษายากนะครับ หมูพวกนี้นะฮะเราบ่รู้ตัวยา ที่เขากินนะครับ ส่วนมากถ้ามันบ่สบายอีหลีนะครับ ผมสิถอนพวก พืชที่มันเป็นสมุนไพรนะฮะ โยนให้กินนะครับ สมุนไพรถอนพิษพวกรางจืดจั่งซี้นะฮะ พวกรางจืดพวก ต้นไม้ยะลาบ ยักษ์นะครับ ต้นสาบเสือหรือต้นฝรั่งเศสบ้านเรานะครับ เขาสิกินรากมันครับสิกินรากมัน ที่เว้ามานี่เกิดจากประสบการณ์ที่ ได้ลองเฮ็ดนะครับ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ มันสิสอนเราเองนะฮะ ผู้ลางคนเลี้ยงก็มีตายมีหยังแหน่ก็ท้อบ่ต้องท้อนะครับ ผมก็เลี้ยงก็มีตายมีหยังคือกันนะ แต่ต้นทุนมันก็บ่ได้สูงเหมือนหมูบ้านทั่วไปนะครับ ครับผมมื้อนี้ก็เอานำคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ จะได้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับหนึ่งปลายนิ้วหนึ่งกำลังใจนะครับมอบให้กัน ในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม